เหลือกับใครอ่ะ
วุฒ ขับรถข้ามแพมาแล้ว ขับรถข้ามแพมาแล้ว
ชมอยู่ของเพจป่าพลนะครับเฟซป่าพลนะครับรับชมต่อกันยาวๆไปเลยครับเฮ้ย เสียบ
เพิ่งมาเหรอเพิ่งมา
มานานแล้วครับเป็นผู้ชมที่ดีมากครับอยู่ฝั่ง
ไปอยู่ฝั่งโจรก็เสียอยู่ฝั่งตำรวจก็เสีย
ผมทีแรกผม เล่นกับอากูเล่น
ครับทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามสัมภวุฒินะครับ
ไปต่อ
เป็นตะกร้อป๊อกเดียวนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นเหลือเฟือตะกร้อปีศาจกับเจ้าวุฒินะครับฝั่งนู้นเป็นเจ้าอาร์ตท่าเรือนะครับ
ขาดทุน100
เป็นตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ เอามงมาเจ้าวุฒิ เอาอาร์ตมงมาเจ้าเหลือมงไปเข้าป่าเข้าดงออกข้างสนามไปแล้วครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามที่เพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากเพจ M Channel ตะกร้อด้วยนะครับ Facebook M Channel ตะกร้อนะครับเพจจัดจ้านย่านปากน้ำ
เอาหมูมา โอ้โหไม่ออกนะครับลูกตะกร้อหมดแรงนะครับลงในนิดในเส้นนะครับไม่ออกนะครับ2-1นะครับ ไปแล้วครับ3-1แล้วนะครับ ฝั่งอาท่าเรือขึ้นนำไปที่3-1นะครับ เอามงไปอาร์ตมงมาไม่ข้ามเอาแล้วครับ แปรมาเอาเจ้าเหลือมงไปเจ้าอาร์ตแปรมาเจ้าเหลือแปรไป เอาออกเอาแล้วครับ4-1แล้วครับ
เวท10 นาทีจบเลย
ฮะ
เวทนี้15 นาทีจบ
เวทนี้นะเวทใหญ่นะ
ครับ
อาร์ตเสิร์ฟมาเหลือแปรไปเจ้าอาร์ตมงมาเจ้าเหลือแปรไปเจ้าอาร์ตมงมาเจ้าวุฒิแปรไปเจ้า อาร์ตมงมานี่
เหลือมีเมียกี่คนครับ
เฮ้ยนี่ลูกใครวะเฮ้ยเมียใครวะเนี่ย
เอาละครับทักทายทั้ง63ท่านนะครับเราอยู่ที่สัมพุทธบางนานะครับ เอาเจ้าอาร์ตเสิร์ฟมา เสิร์ฟออกนะครับ1-5นะครับ
มัน คนนั้นมันช่างคุณเฟอร์นิเจอร์ไหม
ไอ้
เพื่อตะทอง
คือน้ำบ่ เอาโมงไป
อาร์ตสอง อาร์ตสอง
ต่อสามต่อ
แต่สามแต่สี่กับพวกมีไผ่ร่องอยู่
5-1 นะครับอาท่าเรือนำนะครับ
ไม่ว่าพี่สาย แค่นี้ไม่ลองไม่ได้ มันต่อสองได้ไงสองไม่ได้ราคา
เฮ้ยสามสามสาม
สามได้
สามเหรอ ล็อก400เหรอ มา ผมเอาไทยอาร์ตต่อ
ทักทายป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับสวัสดีครับแอดมินวันนี้คนเยอะมากครับใช่ครับวันนี้คนเยอะมากเลยครับ
อะไร ผมเสียอยู่
ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับแต่แอดมินทำงานปกตินะครับแอดมินเพิ่งมาตอนเย็นนะครับ ทักทายป๋าพงนะครับ
ผมเสียเมื่อกี้พันกว่าเลย
ผู้สร้างอลูมิเนียมนะครับ เอาโมงไปเจ้าอาร์ตโมงมา ออกนะครับ เอาสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง ย่านประชาอุทิศทุ่งคุพระประแดงพระสมุทรเจดีย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีผ้ากระจกอลูมิเนียมนะครับติดต่อสอบถาม ราคากันได้นะครับที่เดชนาคู่สร้างหรือป๋าพงนะครับ เอาเจ้าเหลือแปรไปแปรออก
สนับสนุน
5-1นะครับ เอาเสิร์ฟมาเอาหัวไปเอาโมงมาเอาเจ้าโมงไม่ข้ามนะครับ จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวนะครับบุรีรัมย์ เจ้าหนึ่งกับเสียนกบุรีรัมย์นะครับเจอกับ อาท่าเรือแล้วเจ้าปอนสวนเบนนะครับแล้วก็เจ้าสะคองตัน ในเหลี่ยม 3-2 แลกข้ามหัวแปรระหว่าง เจ้าปอนกับเจ้าหนึ่งนะครับ ผู้ที่ FC สายเถื่อนสายชิงเงินรางวัลที่รอติดตามกัน อยู่ที่ว่าไม่มีฝนตกนี้มันแน่นอนเอามงไปเอามงเรียบร้อย
เฮ้ย5 รอง5 รอง5 รอง200
ไอ้คนนี้มันกดติดตามไปกันไล่สุดความที่เด้งขึ้นเลย
เฮ้ย5 รอง 200
เอาโมงไปเอาโมงมาเอาโมงไปเอาแปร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 มา ปักเข้าไป โอ้โหปักออก
เฮ้ย6 รอง 100 1 6 รอง 101
พี่ไก่
ใช่ช่างคุณเฟอร์นิเจอร์ไหมครับ ไม่ใช่นะ เรียกว่าช่างคุณเฟอร์นิเจอร์
คนทางซ้ายมันจะได้ไปบังพี่ไงเอาไปแล้วเอาโมงมาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าเหลือแปรมาเจ้าอาร์ตกระทืบไปเอา โอ้โหเจ้าอาร์ตกระทืบไปโดนเจ้าเหลือโมงกลับมาเรียบร้อย
เมื่อกี้สุดท้ายหัวก็เรียบร้อยไปแล้ว โอ้ดีนะยังจับไม่ได้ เฮ้ย5 รอง 200
เนี่ยเจ๊
5 รอง 200
ไม่แหล่มาบ่ ไม่แหล่มาบ่ ไม่แหล่มาบ่
มาส่ง
เอาโมงมาเอาแปรไปเอาโมงมาเอาโมงไปเอาโมงมาเอาโมงยอดเอา โมงไปแปรมาเอา M16
โดดเตะเลยพี่
เอาแปรมาเอาเจ้าเหลือเอาโมงมา เอาโอ้โหลูกตกใส่เนี่ยนะครับ เจ้าอาร์ตโอ้โหโต้ไปโต้มาเจ้าอาร์ตจะหมดแรงแล้วนะครับตอนเนี้ย
เฮ้ย 5 รอง5 รอง 5 รอง 200
ไม่ได้อะไรครับ รอคู่สุดท้าย
5 รอง5 รอง
จบคู่นี้ก็น่าจะไลฟ์ครับ เตะเป็นไหมเนี่ยน่าจะเก่งนะ บ่ มีเหรอ น่าจะ
เฮ้ยว่ามันเฮ็ดรถมือ
ใช่ไหมครับ
พื้นเดียวกันนั่นแหละ
อะไรเรียกกันไหม
ดีกว่า ดีกว่า
เขาน่าจะดีกว่าผมนะ พี่เขาน่าจะดีกว่าผม
รุ่นปาเตี้ยแล้วผมรุ่น 50 แล้วนะ
มาบังยัง
50อัพนะเตะถ้วยไหม ไม่ค่อยได้ออกสื่อ เตะที่ไหนครับบ่อน้ำหรือที่ไหน
เอาโมงมาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าเหลือแปรเจ้าอาร์ตหลังเท้าไปเรียบร้อย
เตะที่ไหน เตะที่ไหน ไวที่ผาย
โอ้โหนะครับ
ทั่ว
พื้นก็เหมือนแฮมนั่นแหละ
เตะทั่ว โอ้สุรินทร์ดีใช่ไหม จำได้ ครับครับ อืม ครับครับ
เฮ้ยห้าลองห้าลอง
มานี่มาดูหรือมา
ผมมาดู
เล่นด้วย
คนไม่ได้เล่นชอบ
ไป
เชียร์แล้วก็ดูแต่ก็ชอบ
อ๋อแต่ถ้าถามว่าให้เล่นเนี่ยเล่นไหม
ไม่เตะเหรอ
ไม่เล่น
อ๋อเล่น
ปลาไป
เล่นน้อยๆชอบเล่นน้อยๆหลักร้อยดิ
3 2 ประมาณ200 300 แต่ไม่น่าจะถึงพัน
ครับไม่
อ๋อไม่
นะครับทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกอยู่ในเพจนะครับจบจากคู่นี้นะครับเป็นเหลี่ยม
แล้วรู้จักกับเขาไหม
3-2 นะครับ
ในการดูแต่ละครั้งดูจากสื่อแล้วมาเปรียบเทียบ
รู้จักแต่ รู้จักแต่บางกอก
เอาแปรมาเอามงไปเอามงออกโอ้โหไล่มาเป็น3-8
แถวนี้ตอบเจ็ดอย่างเดียว
สาวผู้มัน เอามงไปเอาเจ้าเหลือมงยอด เอามงมา
ไปเหลือ
เอามงมา เข่าไปเจ้าเหลือแปรมาเอาเจ้าอาร์ตหลังเท้าไปเจ้าวุฒมงมาเอาแปรไปเอามงมาใครจะหมดแรงใครจะแผ่วไปเอาแล้วเจ้าอาร์ตแปรกลับไปเจ้าวุฒมงมา โอ้โห ฝั่งนู้น ทำผิดพลาดเองนะครับ เจ้าวุฒนวลทองนะครับกับเจ้าเหลือเพื่อตะกร้อปีศาจ
ติดตามมานานแล้วใช่ไหม
โอ้นานเป็นปีแล้วมั้ง
ตั้งแต่เปิดเพจเลย
เออ
โอ้
ร้อยจุดแล้ว
ไก่พร้อมที่จะบิน
พอค่าตีเรา อันนี้ไม่ได้ยอนะ
กลางหรือเปล่า
มันต้องอย่างนี้ดิ
อ๋อความคนฟังอรรถรสในการ มันก็จะแตกต่างกันนะพี่นะ
ต้องไปถึงช่องเจ็ดสีแล้วมั้ง
โอ้ยมวยวัด
บักจนออก บักจนออก
อาศัยสนุกอาศัยสนุก
ต้องอย่างนี้ภาค
ปัก
แต่ไม่ได้ว่า ไม่ได้
ครับเข้าใจ
ว่าแต่เรา
ส่วนมากดูผม แต่ดีนะผมชอบ
เอาเสิร์ฟไปเอาเปิดมาเอาเจ้าอาร์ตมงไปเจ้าเหลือ
มันเป็น การตลาด
โอ้ปล่อยออกนะครับ
ดีนะผมว่าเขาจะเอาเวทเฉพาะเล็กๆแล้วก็เวทใหญ่สลับ เวทใหญ่แล้วก็ช่วงหัวค่ำ มันเลยจะได้ดึงดูดไง
เอาแปรไปเอาเจ้าวุฒแปรกลับมาออกโอ้โห
เล่นในนั้นที่ก็ ไม่ใช่สูงเยอะหรอกก็ประมาณคนละ400-500คนละ
ถ้าไข่วุฒิอย่างเดียวอะโต้ไข่วุฒิอะ
แล้วเวทเนี่ยมันไล่เลี่ยกันเวทคนแก่เวทคนหนุ่ม10 นาทีเกม10 นาที15 นาที แล้วมัน เห็นเงิน ครับมันเห็นเงิน
ยกก็ได้หรือเตะได้แต่ว่าไม่เก่ง
ไม่เก่ง แต่รู้จักทุกคนใช่ไหม
รู้จักแต่เขาไม่รู้จักผม
อ้าวไปอ่อยพี่น้องนั้นเหรอ
ไม่อ่อย
9-2นะครับ
ใช่หรือเปล่า
เจ้าอาร์ตเสิร์ฟไปเจ้าวุฒิมงมา
รู้จัก
อ๋อเลยรู้จัก
เจ้าอาร์ตมงไป
บ้านพักไกลไหมจากนี้
เอาครับยังอยู่เอามงมาเจ้าอาร์ตมงไปเจ้าวุฒิมงมาเจ้าอาร์ตมงยอดเจ้าเหลือหลังเท้ามา
โอ้ผมเคยไป เล่นพัฒนาการ พัฒนาการกับศรีนครินทร์คนละทางกัน ศรีนครินทร์ อ๋อนั่นผมเคยไปสนามศรีนครินทร์
อาร์ตกะลาเตะยังครับอาร์ตกะลาเตะไปแล้วครับเจ้าอาร์ตท่าเรือเอาชนะกะลานะครับได้เหลี่ยมหลังเท้าล่างข้ามหลังเท้าล่างนะครับ อาร์ตท่าเรือเอาชนะกะลาไปด้วยสกอร์15-2นะครับเตะช่วงบ่าย 3:30 นะครับ เอาโมงมาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าเหลือแปรมาเจ้าอาร์ตโมงไป
แต่
ไม่ข้ามนะครับเจ้าเหลือไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็น 3-9 นะครับ
โซนบางนาโซนศรีนครินทร์โซนพัฒนาการแล้วก็
คู่ต่อไปนะครับเป็นอาร์ตท่าเรือพรสวนเบนแล้วก็เจ้าซ่าของตันนะครับเจอกับบุรีรัมย์เดินสายนะครับรอติดตามได้นะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ๋อส่วนมากดูใช่ไหม
ขาดจุดพุทธใช่ครับคุณ
ดูตอนไหนดูคือวันเสาร์อาทิตย์ก็ต้องดู
วิทยานะครับเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับเป็น4-9ห่างกัน4แต้ม
มันดูเพราะคนที่ดูด้วยกันนั้นเยอะในไลฟ์สดหรือดูแบบดูเพราะชอบ อ๋อครับ
เฮ้ย5 รอง5 รอง5 รอง
อ๋อครับ
เสียงดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เอาแปร
เออ
เอาโมงมาเอาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าวุฒิโมงมาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าวุฒิโมงมาเจ้าอาร์ตแปรไปเจ้าเหลือแปรกลับมาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าวุฒิโมงมาเอาแปรไปเอาโมงมาเอาแปรไป
อ๋อ
โมงมาแปรไปเอาโมงมา
ชอบ
โอ้โหเจ้าอาร์ตคิดว่าลูกออกลงนะครับ
สลับเก็บความรู้ไปด้วย
ไล่มานะครับเป็น5-9
เอาสถิติล่าสุดว่าใครชนะกับใคร
ภาคมวยได้นั้นคอนเซ็ปต์ได้รับจริงถ้าเรารู้เกียรติรู้ได้หน่อย
เออถ้าเรารู้ความ
เสริมไปหน่อย
ใช่ ถ้าเรารู้ประวัติเขามันก็ง่าย
รู้ประวัติ
อันนี้ที่ตา 36ก็ร่างกาย 36ครับเขา
มา กำไร20,000กำไรทั้งหมด20,000
เหลี่ยมกะลาเนี่ยเร็ว กะลาเนี่ยเป็นเพ่ง ใจคือผมไม่เคย
ป๋า กำไร20,000นะ
5-9นะครับ
อยู่อย่างนี้เลยนะอาจารย์
เจ้าเหลือเสือมาเจ้าอาร์ตแปรไปเจ้าวุฒิมงมาเจ้าอาร์ตแปรไปเจ้าเหลือมงมาเจ้าอาร์ตแปรกลับไปเอาเจ้าวุฒิมงยอดเจ้าอาร์ตแปรกลับไปเจ้าเหลือแปรมาเจ้าอาร์ตแปรกลับไปเจ้าวุฒิมงมาแปรกลับไป
พระราม
เอาแปรกลับเอามงเอามง
แหวนเนี่ยสะพานวงแหวนไปแล้ว
โอ้โหไม่ข้ามนะครับ
ขวาแล้วก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเป็นหมู่บ้านอมรชัยเป็นเซเว่น เดี๋ยวเข้าไป เป็นลานจำลองนะครับส่วนมาก 90% เนี่ยหน้าล้วนๆเลย แต่ถ้าถามว่าเขาเล่นแบบนี้ไหม
9-5นะครับฝั่งเจ้าอาร์ตนำอยู่นะครับ กะลาแพ้2-15แต้มใช่ครับกะลาแพ้นะครับ เจ้าอาร์ตท่าเรือชนะ15-2นะครับ
นี่
เอาเสือไปเอาเจ้าวุฒิแปรกลับมาเจ้าอาร์ตมงไปเจ้าวุฒิแปรกลับมาเจ้าอาร์ตมงไป แปรเอาแปรไม่ข้าม
เรื่องข้อต่างๆ
เอาครับเจ้าอาร์ตขึ้นแล้วครับ10-5
ตัดต่อเป็นทำอะไรเป็นพูดเป็นมีข้อมูลเป็นแต่เรื่องนี้เรา ครับค่อยๆคืนไป เราคือ มันเหมือนมีความสุขนะแต่กลับบ้านก็เหนื่อย ก็ต้องไปดู ไหว้พระที่ข้ามแพวันนี้ก็ไหว้พระ ไหว้พระมา
เอามงไป
จะข้ามมาเนี่ย
โอ้โห
ข้ามบ่อยแล้วข้ามเนี่ย3 รอบแล้วทำไมไม่เคยไหว้ก็เลยไปทำบุญแล้วก็ วันนี้ก็ฝนตกทั้งวัน บ่ายโมงครับครับขอบคุณครับ กินเหมือนกันแต่กิน ไม่รู้นานๆกินไม่เคยกินไม่เคยกิน ครับพี่แจ้ก็คนละสไตล์แบบ ครับแบบ สนุกสนุก แต่ถ้าเราทำถูกเรา
เอาละครับ10-5นะครับเจ้าอาท่าเรือยังนำอยู่นะครับ เอาเสือไปเอาโมงมาแปรกลับไปเจ้าเหลือโมงมาเจ้า
แต้ม 10แล้วเหรอ
เอาโมงมาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าเหลือแปรมาเจ้าอาร์ตแปรกลับ เจ้าวุฒิโมงมาโมงกลับเจ้าเหลือโมงยอด เอาโมงเสียบยังได้อยู่โมงเสียบยังได้อยู่โอ้โหออกแล้วครับ อยู่ที่เจ้าเหลือแล้วครับ กับเจ้าวุฒินะครับจะไล่มาทันหรือเปล่าแล้วครับ
ผมเพิ่งทำปีนึงมั้งปีกว่าๆ
เอา11 แล้ว
นะ น่าจะ ตั้งแต่ยุคกับพี่แจ้นะ แล้วก็แบบ
จะรวบไป
5-11นะครับ
แล้วต่อไปไง
เอาโมงไปเอาโมงมาเอาเอ้ย
เออ
5-11นะครับ
ไปละน้อยใจ
เอาโมงมาเอาแปรไป เอาโมงมาเอาโมงไปเจ้าเหลือแปรกลับมาเจ้าอาร์ตโมงไปเจ้าเหลือโมงมาเจ้าอาร์ตแปรเข่า โอ้โหทั้งแปรทั้งเข่าแล้วครับไม่ข้ามแล้วครับตอนนี้
แต่นี้ไม่น่าจะ
วันจันทร์นี้ไปดูเจ้าเจียว่ะ
เจ้าเจียไม่มีมีแต่เสาเสีย
เจ้าเสียหรือเจ้าเสีย
เจ้าเสีย
เขาเรียกเจ้าเจีย
ใช่ไหมล่ะ
เจ้าเสีย
เจ้าเสีย
เจ้าเสีย เจ้าเสีย
ลูกค้ากินหมด เจ้าเสียลูกมือกินหมด
เจ้าเสียเจ้าเสีย
เอาแปรไปเอาเจ้าเหลือมงมาเจ้าอาร์ตมงไปเจ้าวุฒิมงมาเอามงไปเอามงมาเอามงไป
เจ้าเสียเหรอ
เอามงยอด เอามงไปเจ้าเหลือมงมาข้างหลังเจ้าอาร์ตแปรกลับไปเจ้าวุฒิมงมาโอ้โหมงออก
โอ้ยเสียไอ้วุฒิคนเดียว
เสียวุฒิคนเดียวแต่ต่อเท่าไหร่นะ
เอาละครับตอนนี้
ไอ้วุฒิมาเตะสนามนี้ไม่เคยชนะใครเลยนะ ไม่เคยชนะใครเลย
เสียสาต่อเท่าไหร่นะ
นะ
เปิดราคาเท่าไหร่ 4-1
4-1เลยไม่เคยชนะ คู่ไก่เตอร์ดีก็ไม่เคยชนะ
อ๋อ เน่าในหมด
วันนี้มันไปคู่ใครอีกวันนี้ก็แพ้อีก
อ๋อ
ไม่เคยชนะมาสนามนี้ไม่เคยชนะเลย
ครับ
แล้ว ก็เพดานขึ้นเรื่อยๆนะยันทีมชาติเลยนะ
ตะกร้อนะครับสวัสดี
ไม่ธรรมดานะ
ขึ้นเวทนะขึ้นเวทนะ
แต่ว่าเตะอยู่เรื่อยเตะแพ้เรื่อย
ต่อไปนะครับก็จะเป็น
เตะแพ้เรื่อยแต่ว่าเตะทีมชาตินุ่น
ระหว่างค่าย นำทีมโดยพี่ท้าคลองตันนะครับอาร์ตท่าเรือน้องปอนสวนเป็นนะครับพบกับ
ทักทายเจ้าเจี๊ยบแท็กซี่ด้วยนะครับสวัสดีครับป๋าวงสวัสดีครับเอาเจ้าวุฒิมงมาเจ้าอาร์ตมงไปเจ้าวุฒิมงมาเจ้าอาร์ตมงไปเอามงมาเอามงไปเจ้าเหลือแปรกลับมา เอาเจ้าเหลือแปรมาเอา จบเกมนะครับเจ้าอาร์ตท่าเรือชนะด้วยสกอร์12-6นะครับ เดี๋ยวมานะครับคู่ต่อไปเป็นขุนโจรมวยป่านะครับในเหลี่ยม 3-2 นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัด
พี่นั่งก่อนนะนั่ง เก้าอี้ไว้ก่อนนะ
มองไม่เห็น
นั่งเก้าอี้ไว้ก่อน
เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ